มาแล้วค่ะ น้องลูกไก่ชอยวันมาแล้วนะคะ มากับ King Cab Black Edition คันนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะทำแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ รับส่วนลดสูงสุดเลยค่ะ 170,000 บาทสำหรับ King Cab S คันนี้นะคะ หรือจะเลือกนะคะในราคา 620,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังมีแคมเปญดาวน์น้อยให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตอนนี้น้องไก่จัดโปรแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยค่ะ ดาวน์เพียง 19 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีเงินนะคะแค่ 19 บาทก็ออกรถได้แล้วนะคะ ได้ King Cab Black Edition ไปเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่พอค่ะ ยังมีของแถมอีกมากมายนะคะ ถึง 30 รายการกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับแคมเปญนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์แอดลิงก์นะคะ ใต้คลิปด้านล่างนี้นะคะ วันนี้น้องไก่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ